สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกผู้นำของญี่ปุ่นคนใหม่ จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 6 ในรอบ 5 ปี แต่ว่าสำหรับสาวๆนะครับที่เคยเชียร์คุณมาเอฮาร่าอดีตรัฐมนตรีหนุ่มวัย 49 ปีก็ต้องเสียใจด้วย เพราะสอบตกไปแล้วนะครับ คนที่ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือโยชิโกะโนดะวัย 54 ปีนั่นเอง แล้วขึ้นมาก็อยู่ในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเจอกับวิกฤตหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างพร้อมกันด้วย
ใช่ค่ะ และความท้าทายนะคะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายโนดะนี้ก็คงจะไม่แตกต่างมากนักนะคะกับปัญหาที่นายกคนเก่าเผชิญอยู่นะคะนั่นก็คือนาโอโตะคังค่ะ
ครับ
ปัญหาความท้าทายที่ว่านี้นะคะนั่นก็คือทำยังไงก็ตามให้ได้นะคะที่ญี่ปุ่นนั้นจะต้องหาเงินเข้ามานะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูประเทศหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิไปเมื่อเดือนมีนาคม แล้วก็จะต้องสะสางปัญหาวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้เสร็จสิ้นด้วยนะคะอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือปัญหาเศรษฐกิจค่ะ การที่ค่าเงินเยนนั้นแข็งค่านะคะ แล้วก็เผชิญกับปัญหาหนี้สาธารณะที่สูงที่สุดประเทศหนึ่งของโลกค่ะ ซึ่งการที่ได้นายโนดะนั้นมาเป็นนายกคนใหม่นะคะ ก็คาดว่าน่าจะทำให้เห็นนะคะ การพัฒนาหรือว่าการปฏิรูประบบการเงินของญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับนายโนดะเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นนายกคนที่ 6 ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาคือญี่ปุ่นเนี่ยก็เปลี่ยนนายกค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็มีการคำนวณกันนะคะว่านายกรัฐมนตรี 1 คนในญี่ปุ่นนะคะในรอบประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอายุที่สั้นมากคือ 1 คนเนี่ยอยู่นะคะดำรงตำแหน่งเนี่ย อยู่เพียงไม่ถึง2 ปีก็คือปีกว่าๆเท่านั้นเอง เพราะว่าเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจนะคะแล้วก็แรงกดดันภายในพรรคด้วยค่ะ
ครับอย่างที่พูดนะครับปัญหาเศรษฐกิจหลักๆปัญหาหนึ่งคือเรื่องของหนี้นะครับซึ่งนายโนดะเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันที่จะมีการปฏิรูประบบเศรษฐกิจอย่างจริงจังนะครับปัญหาหนี้ที่บอกว่าใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 ล้านล้านบาทแต่ว่าหนี้นะครับสูงเป็น 2 เท่าเลยคือประมาณ 300 ล้านล้านบาทปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราญี่ปุ่นจะเอาเงินตรงไหนนะครับเข้ามาจ่ายหนี้นายโนดะก็มีหนึ่งในนโยบายนะครับที่คาดว่าจะเดินหน้าต่อไปก็คือการขึ้นภาษีการขายเป็น 2 เท่าก็คือเป็น 10% ภายในปี 2015 นั่นเองก็แน่นอนว่าจะนำมาเป็นค่ารัฐสวัสดิการต่างๆด้วยนะครับเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาใช้ฟื้นฟูประเทศด้วยครับ
ในช่วงที่เขาเป็นรัฐมนตรีคลังนั้นนะคะ ผู้ที่อยู่ในวงการการเมืองญี่ปุ่นมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้นโยบายการเงินการคลังค่อนข้างที่จะเข้มงวดเลย เพื่อที่จะแก้ปัญหาค่าเงินเยนที่แข็งค่านะคะ โดยช่วงที่เป็นรัฐมนตรีคลังนั้นเขาก็ได้เข้าแทรกแซงตลาดการเงินนะคะถึง 3 ครั้งด้วยกัน เพื่อไม่ให้เงินเยนนั้นแข็งค่ามากเกินไป เขาสนับสนุนการขึ้นภาษีเพื่อที่จะนำไปฟื้นฟูประเทศนะคะ นักวิเคราะห์มองนะคะว่าในบรรดาผู้ที่ชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค DPJ นะคะนายโนดะเนี่ยแหละเป็นคนที่มีท่าทีสนับสนุนการขึ้นภาษีมากที่สุด แต่ก็มีนักวิจารณ์การเมืองนะคะมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะประเภทที่ว่า play safe มากกว่าที่จะเป็นคนกล้าเสี่ยง ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านนโยบายที่เด่นชัดมากมายนัก แล้วก็ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะของนายโนดะนั่นก็คือการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสมาชิกในพรรคอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ความนิยมของพรรค DPJ นะคะลดลงเหลือเพียงแค่ 21% เท่านั้น และนายโนดะก็เคยส่งสัญญาณด้วยนะคะว่าจะจัดตั้งรัฐบาลผสมที่มีฝ่ายค้านมาร่วมด้วยหากได้เป็นนายกค่ะ
และอีกนโยบายหนึ่งนะครับที่นายโนดะอยากจะให้เกิดขึ้นแต่ว่าไม่เหมือนกับนโยบายของนาโอโตะคังนะครับคือเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองก่อนหน้านี้ครับนาโอโตะคังเคยอยากจะให้ญี่ปุ่นเป็นสังคมปลอดพลังงานนิวเคลียร์แต่ว่านายโนดะคิดตรงกันข้ามนะครับเขาอยากจะทำให้เตาปฏิกรณ์ที่ตอนนี้หยุดใช้งานไปแล้วกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาก็มีนโยบายนะครับที่จะสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนว่าจริงๆแล้วพลังงานนิวเคลียร์ก็ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกที่ปลอดภัยเหมือนกันครับ
มาดูประวัติสั้นๆนะคะของนายโนดะกันบ้างนะคะ
ครับ
แตกต่างจากนักการเมืองคนอื่นๆของญี่ปุ่น แล้วก็นายกคนอื่นๆนะคะ ซึ่งมักจะสืบทอดนะคะตระกูลทางการเมืองมา แต่ว่านายโนดะนี้นะคะไม่ได้มีพื้นเพชนชั้นสูงเหมือนกับนักการเมืองญี่ปุ่นคนอื่นๆนะคะ โดยบิดาของเขาก็เป็นพลร่มในกองกำลังป้องกันตนเองแต่ว่าเขาเนี่ยก็เริ่มสะสมทักษะทางการเมืองระหว่างที่ไปศึกษาอยู่ที่สถาบันปกครองและบริหารมัตสึชิตะค่ะ ข่าวเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มสาเกพอสมควรเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงการขึ้นภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ เขาจะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเขาคัดค้านแน่นอนเพราะว่ามองเป็นเรื่องของการตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการแกล้งมนุษย์เงินเดือนที่มีอยู่มากมายในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ซึ่งนายโนดะนะครับมีเวลาทั้งหมด1ปีครับจนกว่าญี่ปุ่นจะมีการเลือกตั้งทั่วไปอีกครั้งกันยายนปีหน้าก็ต้องจับตาดูนะครับว่านายโนดะจะใช้ฝีมือความสามารถรวมทั้งประสบการณ์จากที่เคยมาเป็นรัฐมนตรีคลังเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้หรือไม่ครับ